หนึ่งตัวจ้ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก สิมาหาปู บ่ได้ลงทะเลนานแล้ว ฝนตกใส่ซ้ำ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จะไปต่อแบบไหนดี เดี๋ยวก็เซา เสื้อบ่ได้แม่นเสื้อกันฝนพร้อมตัวนี้ ปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลพี่น้อง ใส่น้ำกิน โอ้ ปลาไหล เฮ้ย ปลาไหล โอ้ย อยากจับซื่อๆ ดอก อ้ายบ่กินดอกพี่น้อง <laughs> ตามปลาไหลได้ปู หนาวเลยเด้บัดนี้ โอ้ยเนาะ มีเวียกแท้ๆ มาตอนออกมามันบ่ได้มีฝนเด้อจ้ะเด้อ ออกมามันจะฝน ถ้าฝนแต่แรกก็คงสิบ่ออกมาดอก มีเวียกเฮ็ดอยู่ มาแล้วก็ต้องลุยแหละพี่น้องเอ้ย ขับรถมาไกล ขับรถมาไกล เขี่ย โอ้ย ปลาไหลหลายขนาดมื้อนี้ มีแต่ปลาไหล ปลาไหลเต็มอยู่ เบิ่งเด้อนี่ ปลาไหลนี่ บ่รู้ว่าปูมันสิหลายบ่มื้อนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เปียกหมดเลย เขี่ยไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง อ้ายเบิ่งแล้ว มันบ่ค่อยหลายมื้อนี้ ปูนะสิออกยามใดฮู้บ่ แดดหลายๆ นะ ลาวมักมักนะ ถ้าฝนครึ้มๆ นี่นะ มีอยู่แต่ก็บ่หลาย ถ้าเบิ่งเนาะ นี่เด้ เจอแหล่งแล้ว นี่ไง ผู้บ่าวย่างมาหาเมื่อกี้นี่ อ้ายก็ย่างหลีกออกมา อ้ายบ่ค่อยมักให้คนมาอันนี้ปานใด ฝนเริ่มเซาตกแล้วเด้จ้ะ ตรงนี้แหละ เห็นบ่นี่ ปูอันนี้หลายขนาด ช่วงฤดูหนึ่งน่ะ มันฮ้อนแฮงเนาะแถวนี้นะ ปูตายเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแฮงเขี่ยปูคักแน่เลยเด้อ กินข้าวเหนียวออกมา อย่างนะ นี่เห็นไหม เจอปู เดี๋ยวสิกลับไปตรงเมื่อกี้อยู่ มีผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวยับเข้ามาหา โอ้ย โอ้ย ดีใจหมด ว่าจะขึ้นมาเป็นปู หวังได้เลยมื้อนี้ มื้อนี้นะหวังปู ปูอันนั้นไหม ปูแมงมุมบ่ได้นานละ อีหยังนี่ล่ะ หวังลาว ลาวก็จักสิได้บ่ได้ หวังเทื่อใดก็สิมักผิดหวังอะนะทุกคน แต่ก็หวังเพื่อได้เนาะ อยากได้เลยแหละ เพราะว่ามันเป็นปูที่อร่อยนะทุกคนนะ ปูชนิดนั้นนะอร่อยเลยแหละ ลาวสิมักอยู่แบบนี้ นี่ น้ำไม่เยอะ ลาวสิบ่อยู่ตรงน้ำหลาย น้ำนิดๆ หน่อยๆ แบบนี้ เราก็จะกลับไปที่เดิมนะ ตรงเมื่อกี้นี่มันหลายแล้ว เจอแหล่งแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ย อีหยังกระดึบกระดึบ เปิดดูอย่างนี้ นี่ โคมกันอยู่พี่น้อง ถิ่มฮอดเมียเด้อเจ้า อันนี้เมีย เอาผัวคือกัน เอ้า เป็นฮอร์โมนเซ็กชวล LGBT ถ้าเปิดอันนี้เราก็สิได้แต่ปูแบบชนิดแบบนี้จ้ะ เห็นปะ สมัยแรกๆ เนาะพี่น้องจำได้บ่ อ้ายหาปูชนิดนี้บ่เป็น เปิดหินเอาจนเจ็บหนหลัง <laughs> หาเป็นแล้วบัดนี้ บ่ได้เปิดดอก บ่ได้เปิดหินอะนะ มาเปิดเบิ่งบัดนี้ เต็มอยู่ ไหลลงโจกๆ เบิ่งนี่ฮะ เฮาเอาไปก่อนเนาะ จะไปแยก คักขนาด ฝนตกช่วงนี้แต่คนบ่มี ปกตินี่คนเยอะมากเลยนะทุกคน เขาบ่ได้มาหาปูดอก ปูนี่นะฝรั่งเขากินบ่เป็นดอกพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ไหลลงมาโจกๆ ฝรั่งเขากินบ่เป็น มันมีแต่กาบ ตัวนี้นะเขากินเป็นอยู่นี่ อ้าย ปูตัวนี้นะเขาจะเอาแต่กล้ามมันแล้วเขาปล่อย เดี๋ยวเราเอาหมด บ่กล้าเด็ดแต่กล้ามลาวแล้วถิ่มนะพี่น้อง แต่เราก็อำพรางได้พี่น้องได้ อำพรางอยู่แบบนี้นะ โอ้ยตาย เกือบชนหอย นี่เห็นบ่เนี่ย บักใหญ่เลยตัวนี้ แป๊บเดียวเต็มคุ นี่ บ่แม่น ไปแบบยาวๆ เลยเนาะ บางเทื่อตามขี้ตมมันนี่ก็เต็มอยู่นะ ฝนหยุดพอดีเลย เอาเลนส์กว้างเด้อพี่น้องเด้อ ปูก็เลยแลดูเหมือนเล็กๆ ถ้าเลนส์บ่กว้างมันก็ถ่ายให้เบิ่งบ่หมด อันนี้คือเลนส์ธรรมดา สิได้อยู่นี่ เอ้า ฟุกใส่ อีหลี ใหญ่มาก ตัวแม่มันๆ เลยแหละ ช่วงนี้บ่ได้ค่อยมาหาปูใบสักเท่าใด บ่ได้แบบมานั่งงมๆ เงยๆ หั้นนะ ปูใบ บ่แม่นปูใบ ปูใบนั่นแหละเนาะ ไปมาหาแต่ปูตัวนี้ เห็นบ่ แป๊บเดียวเนาะ โอ้ย นี่ ทอดกรอบดีไหม มีคนบอกเนาะ คลิปสั้นอยู่ในเพจอะนะ อยากให้ลงคลิปยาวๆ ลงคลิปยาวแบบบ่มีไผเบิ่งพี่น้องเอ้ย บางเทื่อระบบ AI มันก็จักลาวดันจั่งใด อยากกลับไปตรงเก่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันสุดนี่ก่อน เดี๋ยวสิกลับไปตรงแรกๆ ที่ย่างมาเมื่อกี้นี่ กำลังหลายเลย บ่าวย่างมาก่อนได้เลย ย่างหนี ลาวสิมาถามเลยว่า เฮ็ดอิหยังขนาดนี้ หาอะไร โอ้ เต็มคุแล้วก็ อาจสิดองหลายๆ เลยพี่น้องเอ้ย รอบนี้ ดองไว้กินแบบหลายๆ เราดีกันก่อน ก็ปล่อย โอเค นี่ ที่อยากกิน โอ้ย นี่เจอปูใหญ่ ปูใหญ่ทุกคน อย่างไอ้ปูตัวเมื่อกี้นี่ นี่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวที่อยากได้นี่ สูงขนาดเราก็ได้ โอ้ย อย่าเพิ่งเอา วาง อันใหญ่ๆ เมื่อกี้ที่ไอ้จับนะ แต่ก็ปูนี่นะ โดยส่วนมากฝรั่งเขากินบ่เป็นหรอก เขามาหาปูตัวนั้นแล้วก็มาหาหอย วันนี้เลยนะ ปลาไหลช่วงนี้ ปลาไหลหลายแฮง น้องกำลังโคมกันอะทุกคน ขอโทษนะ เอาเมียจะไว้นี่แหละ น้องอ้วน ขาดความสุขปูนี่หลายตัวแฮง แล้วก็สิสั่งของแฮงนางมารร้ายแล้ว จับกล้องหน้ากล้องเป็นบ่ได้ นี่ไม่ค่อยชัด ไม่ใหญ่ จากนั้นพี่น้องเห็นเลย อันนี้สองเฮ็ดคือกระต่าย ตัวจ้ะ เดี๋ยวเนาะ อัดคลิปยาวๆ ให้ดูเลย ตัดต่อ บางเทื่อก็มี บางเทื่อก็บ่มี แรกๆ เลยนะ หาจากแบบนี้เลยนะ มาปูไว้นะ บ่ได้รู้จัก เอาตามสาหร่ายเด้พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น อันนี้มันเป็นของมันเอง แต่อัตโนมัติคน นี่ อีหยังล่ะเมื่อกี้นี่ อัตโนมัติของคน มันหักเป็น ณ ตอนนี้ได้ประมาณนี้เนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจอกับ EP 2 เลยเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว มันบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ ไปเรื่อยๆ จนเต็มคุพุ้นแหละ